เข้าไปที่ Safari นะคะ ถ้าเป็น iPhone แล้วก็ไปพิมพ์ new mail ใช้ภาษาไทยก็ได้นะ แล้วก็ create สร้างอีเมลนะคะ ต่อมาก็ไปที่ create account กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อนามสกุล ชื่อผู้ใช้ ใส่รหัสผ่านต่างๆนะ เราจะใช้ชื่อเล่นก็ได้ ที่เราอยากให้เขาเรียกเรายังไงนะคะ นามสกุล จะเป็นนามสกุลจริงๆก็ดีนะคะ เวลาเขาส่งเช็คเงินสดมาให้ก็จะได้ไม่ยาก หาตัวไม่ยากนะคะ <laughs> ต่อมาใส่ password นะคะ ก็เขียนไว้อย่าลืมนะ เราไปตั้งเองก็ได้ create my own password บางทีเขาจะไม่ให้ผ่านเพราะว่า password มันไปซ้ำกับของคนอื่นนะ เราก็ลองใหม่นะคะ เขาจะให้ใส่2ครั้ง ให้เหมือนกันจำไม่ได้ แล้วก็จดไว้เลย จะได้ไม่ลืมนะ อันนี้มันไปซ้ำกับคนอื่น เดี๋ยวใส่ใหม่นะ มันใส่ไม่ตรงกับอันแรก โอเค บางเครื่องก็จะถามเราว่าจะเซฟไว้ในเครื่องหรือเปล่า ถ้าเป็นเครื่องข้างนอกไม่เซฟนะ ถ้าเป็นเครื่องของเราเราก็เซฟไว้เพื่อความสะดวก จะได้เข้ามาง่ายๆเนาะ โอเค ถ้าเรียบร้อยเราก็กด next ได้เลยนะ เรียบร้อยการสร้างอีเมลจาก Gmail นะคะ ต่อมาเราจะไป sign เข้าไปในโทรศัพท์ของเราถ้าเป็น Apple นะคะ เข้าไปที่ Setting แล้วก็มาที่ Password Account ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ Gmail เราก็ continue นะคะ ตัวนั้น รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปใส่อีเมลที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ลงไปได้เลย อันนี้มันจะอยู่ในโทรศัพท์ของเรา เวลาเราจะเข้าดูอีเมลจะได้ไม่ต้อง sign in เข้ามาทุกครั้ง เราก็แค่เปิดจากอีเมลได้เลยนะคะ ใส่อีเมลที่เราสร้างเสร็จเมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็กดถัดไปนะคะ ใส่รหัสผ่าน ที่เขียนไว้นะ จำได้นะ โอเค ต่อมาไปเซฟไว้เลยนะคะ ขวามือบนนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้อีเมลอันใหม่ก็จะอยู่ในโทรศัพท์ของเราแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ คุณมีอีเมลแล้ว พร้อมใช้ในการเปิด YouTube เลย วิดีโอถัดไปนะ